พาฟังเสียงกันอีกแล้วกับตัวเครื่องเสียงรถยนต์จากแบรนด์ JBL ลำโพงคู่หน้าขนาด 6.5 นิ้วแบบแกนร่วม และคู่หลัง Stage 3 6x9 พร้อมกับหน้าจอ Android ชิปเสียงคุณภาพแบบเครื่องเสียงบ้าน Asahi Kasei Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P.ONE Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับตัวเครื่องเสียงรถยนต์แบรนด์ดังนะครับ แบรนด์ที่เป็นที่นิยมมากๆในตอนนี้ เนื่องจากว่าแบรนด์เครื่องเสียงตัวนี้เนี่ยมีความยอดนิยมทั้งในส่วนของเครื่องเสียงรถยนต์ เครื่องเสียงบ้าน แล้วก็ลำโพงบลูทูธเนี่ยถือว่าเป็นที่โดดเด่นมากๆครับกับแบรนด์ JBL นะครับในวันนี้ ซึ่งสำหรับชุดที่เรามาอยู่กันนะครับในตอนนี้เนี่ยเป็นตัวชุด Stage 3นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราเน้นเป็นตัวแกนร่วมกันแบบเต็มๆเลยนะครับไม่ต้องแยกเป็นแยกชิ้น ไม่ต้องแยกเสียงแหลมใดๆเลย เพราะว่าสำหรับในคันนี้เนี่ยรับรองว่าการฟังเสียงในรถทั้งคันเนี่ยนะครับทั้งบรรยากาศต่างๆเนี่ยถือว่าสมดุลแล้วก็ครบถ้วนในทุกๆย่านความถี่แน่นอนเลยแหละครับสำหรับในวันนี้เองเนี่ยเรามาอยู่กับตัวที่เราคุ้นเคยนะครับที่เป็นตัวแกนร่วมขนาด 6.5 นิ้วอย่างตัว JBL STAGE3 637F นะครับในทาง P1 ของเราเนี่ยก็ติดตั้งตัวนี้กันเป็นหลักด้วย แต่สำหรับในตัวนี้นะครับตัวที่มีขนาดใหญ่แบบนี้เขาก็จะแปลงตัว 6x9 ให้กลายเป็น 6.5 นิ้ว แล้วก็ติดตัว 637F ไป แต่ในวันนี้เองเนี่ยลูกค้านะครับทำการเปลี่ยนตัวคู่หลัง ซึ่งอยู่บริเวณกระจกด้านหลังนะครับ และเปลี่ยนเป็นตัว 6x9 เข้ากับตัวเดิมของรถเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเป็นตัว Stage 3 9637F นะครับ เป็นลำโพงแกนร่วมขนาด 6x9 นั่นเองครับ ซึ่งในทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยรายละเอียดเสียงที่JBL นะครับแสดงออกมาได้อย่างชัดเจนเลยคือ เน้นเสียงแหลม แล้วก็เสียงกลางที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ มี dynamic ที่ดีมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนจากตัวลำโพงเดิมนะครับที่เป็นกระดาษแล้วก็แม่เหล็ก Neo นะครับให้กลายเป็นแม่เหล็กแล้วก็ตัววูฟเฟอร์ที่ดูมีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแบบ JBL เลย เดี๋ยวเรานะครับจะทำการเปลี่ยนในตัวของเครื่องเล่นด้วยให้กลายเป็นจอ Android ที่มีชิปเสียงคุณภาพสูงจาก Asahi ครับ และถ่ายทอดไปยังตัวลำโพงคู่หน้าคู่หลังนะครับที่เป็นตัวแกนร่วมทางชุดนะครับแล้วเดี๋ยวไปทดลองฟังเสียงกันด้วย เพิ่มความมั่นใจในการเลือกซื้อได้ ในชุดนี้เนี่ยไม่มี bass box นะครับถ้าใครอยากจะเน้นในส่วนของตัวเสียงต่ำนะครับเสียงเบสนะครับเสียงกระเดื่องแบบชัดเจนเนี่ยก็ไปเพิ่ม bass box ของทาง JBL ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าในชุดนี้เนี่ยที่เป็นตัวแกนร่วมทั้งคู่หน้าคู่หลังแบบนี้ แล้วก็จอ Android ชิปเสียง Asahi ตัวนี้นะครับ เสียงจะเป็นยังไงกันบ้างไปดูและไปรับชมฟังก์ชันการใช้งานจอ Android กันได้เลยครับ
ตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ Android รุ่นที่นิยมของเราเลยนะครับ หน้าเมนูแบบนี้นะครับ เป็นตัวชิป DSP นะครับ AKM ตัวนี้เป็นแนว EDM กันบ้างนะครับ เพื่อเข้ากับความเป็น JBL แนวมันๆกันหน่อยนะครับ ลองดูกัน
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวการใช้งานนะครับในส่วนของตัวหน้าจอ Android นะครับและเราก็ทดลองฟังเสียงกับตัวชุดลำโพง คู่หน้าคู่หลัง JBL ที่เป็นตัวแกนร่วมตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าจริงๆเนี่ย JBL นะครับค่อนข้างมีชื่อเสียงด้านของการทำเครื่องเสียงอยู่แล้ว ในเอกลักษณ์เสียงของ JBL ที่เป็นชุด Stage 3 รุ่นเริ่มต้นแบบนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเน้นเสียงกลาง แล้วก็หนักแน่นไปที่ในส่วนของตัวเสียงแหลม แต่ถ้าใครนะครับอยากจะลดแหลมหน่อยๆเนี่ยก็สามารถปรับ Equalizer นะครับให้ความสมดุลของเสียงเนี่ยเป็นเส้นตรงนะครับและฟังเสียงกันได้แบบไม่เหนื่อยไม่ล้าหูเลยนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าสนใจเครื่องเสียงรถยนต์จากแบรนด์ JBL นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลำโพง แกนร่วมลำโพงแยกชิ้นลำโพง 6x9 นะครับตัว bass box เพื่อเพิ่ม dynamic ของการฟังเสียงต่ำ ก็สามารถติดต่อมาที่ P1 Car Audio ของเราได้นะครับ ร้าน P1 Car Audio เนี่ยมีอยู่ 12 สาขาทั่วประเทศ พร้อมทำการติดตั้งให้กับทุกท่านเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาที่สาขากรุงเทพนะครับ สาขาใหญ่ได้เลยที่เบอร์ 029323485 ครับ 0845244433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ www.carpromarket.com หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานติดตั้ง จองคิวติดตั้งนะครับ ได้ที่ ID Line @pone และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ได้ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างเลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P1 Car Audio วันนี้ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับชุด JBL คู่หน้าคู่หลัง เน้นแกนร่วมเป็นหลักในชุดนี้ และตัวหน้าจอ Mishika Android นะครับที่ใช้ชิปเสียง DSP อาซาฮีคาเซอิชิปเสียงแบบเครื่องเสียงบ้านเสียงเพราะแน่นอนเลย แล้วก็ไปเจอกันในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ